ในโรงเรียนแห่งหนึ่ง มีนักเรียนชื่อนายปีเตอร์ เป็นเด็กนักเรียนที่มีนิสัยเกเร และดื้อมาก เพราะคิดว่าตัวเองเป็นลูกคนมีเงิน ในหมู่บ้านนั้น อยากจะทำอะไรก็จะทำทันที โดยไม่คำนึงถึงความถูกต้อง อะไรผิด อะไรถูก วันหนึ่งมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าเกรซ เกรซเป็นเด็กที่มีฐานะค่อนข้างยากจน เป็นเด็กดีมีเหตุผลเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อ แม่ และคุณครู เขาได้เอากระเป๋าหนังสือที่มีตุ๊กตา ติดอยู่ข้างกระเป๋าของเธอ เอามาโรงเรียนเนื่องจากคุณตาซื้อมาให้เป็นของขวัญวันเกิดของเกรซ ซื้อจากในเมืองเพื่อนทุกคนต่างมาห้อมล้อมเข้ามามุงดูด้วยความแปลกใหม่ของกระเป๋า ที่เด็กบ้านนอกไม่เคยเห็นเพื่อนๆต่างสอบถามเกรซด้วยความสนใจ ปีเตอร์แอบมองดูอยู่นาน แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนๆมุงดูอะไรกันปีเตอร์ทนไม่ไหว จึงเดินเข้าไปหา ปีเตอร์พูดออกมาเสียงดัง ดูอะไรเอามาให้ฉันดูบ้างสิ เพื่อนผู้หญิงชื่อโรสพูด พวกเราดูกระเป๋าหนังสือของเกรซกันอยู่ มันสวย น่ารักมาก คุณตาของเธอซื้อมาให้เป็นของขวัญวันเกิด ปีเตอร์พูดอีกครั้ง ไหนๆ เราขอดูหน่อยสิ เมื่อปีเตอร์เห็นถึงกับตะลึงในความแปลกใหม่
Wow.
ของกระเป๋า
Wow.
จึงคิดอุบายที่จะเอาของนั้นมาเป็นของตนให้ได้ ปีเตอร์พูดกับเกรซว่า คุณตาเธอไปเอาเงินมาจากไหน มาซื้อกระเป๋าที่มีราคาแพงใบนี้ คุณตาเธอต้องไปขโมยเอามาแน่ๆ เรารู้ฐานะที่บ้านเธอดี ไม่มีทางที่จะซื้อกระเป๋าใบนี้ได้หรอก เกรซตกใจ แล้วพูดขึ้นว่า คุณตาเราไม่ได้เป็นคนที่มีนิสัยแบบนั้นนะ เธออย่ามาใส่ร้ายคุณตาเรานะ ปีเตอร์พูด ไม่รู้แหละ เราจะเอากระเป๋าใบนี้ ไปแจ้งลุงกำนันมาจับคุณตาของเธอ ในฐานะหัวขโมย ว่าแล้วปีเตอร์ก็เข้าไปแย่งเอากระเป๋ามาจากเกรซจนได้แล้วก็รีบวิ่งหนีกลับบ้านไป ระหว่างทางที่กำลังวิ่งกลับบ้าน มีเด็กเกเร กลุ่มหนึ่งเป็นหัวโจกชื่อว่า นายจอร์จเห็นจึงเข้าไปขวางแล้วกล่าวขึ้นว่า จอร์จพูด ไอ้ลูกคนมีตัง เอาของที่ซ่อนไว้ข้างหลัง มาให้ข้าเสียโดยเร็ว ไม่งั้นแกเจ็บตัวแน่นอน ปีเตอร์พูดไม่นะ ฉันอุตส่าห์ไปแย่งมาจากเกรซ ฉันไม่ให้แก จอร์จพูดนี่แกไปแย่งมาจากเกรซ ลูกของอาฉันเหรอ งั้นเจอกันหน่อย จากนั้นจอร์จและพวกช่วยกันรุมกระทืบปีเตอร์จนตาปูด หัวโน เนื้อตัวบอบช้ำไปทั้งตัว คลานกลับบ้านไปอย่างน่าสมเพช นายปีเตอร์พูด เพราะตัวเราเองที่อยากได้ของคนอื่นเขา ทีหลังจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว เข็ดจนตาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว